ผัดฉ่าปลากระพง ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย น้ำมันร้อน เราก็นำพริกกับกระเทียมใส่ลงไปผัดให้หอม พริกหอมได้ที่เราก็จะใส่ปลากระพงลงไป ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วเติมน้ำลงไปพอประมาณ เราจะมาปรุงรสด้วยน้ำตาล น้ำปลา น้ำมันหอย ผัดให้เข้ากัน เสร็จแล้วใส่กระชายซอยลงไป ตามด้วยพริกซอย พริกไทยอ่อน ผัดให้เข้ากัน เสร็จแล้วใส่ใบขึ้นฉ่ายลงไป เป็นอันเรียบร้อย ผัดฉ่าปลากระพง